มาเลย
ก่อน
และอุ้ยเขาต้องยืนต้อนรับเลยนะครับ
ให้ทายไหม
อ่ะตอนนี้พร้อมแล้วด้วย
ไอ้ไม่ไอ้ให้ทายค่ะ
ทายจากละครดีกว่า
ป้าบุญธรรมเบสคำสิง
อ่า
คือใคร
แล้วเขาจะเล่น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสาวน้อยในตะเกียงแก้วหุย
เฮ้ย อย่าบอกว่าเอาตะเกียงมาเลย
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
อะไรวะ
เขาอยู่ในตำนานที่ทุกคนรู้จัก
เอาไม่เอาคนมาตะเกียงมา
สาวน้อยในตะเกียงแก้วแห่งตำนาน
ตึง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 
ตึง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 
ใบเด็กใบเด็กใบเด็ก
ตึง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 
อ่าเอ อ เออเออโอ้โอย
ป้าบุญธรรมเบสคำสิงนี่ทุกคนทายถูกอยู่แล้วทุกคนรู้
อ่ะ
ไม่บางคน
ทุกคนรู้
เชิญ
ก็อาจจะทาย
ใช่ไหม
เลยไหมให้ป้าดาวเข้ามาเลย
ไม่ถูกนะ
และตอนนี้พร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับคุณแม่ดวงดาวจารุจินดา
ไหม นี่เธอรู้ไหมป้าบุญธรรมนะเนี่ย
ครับผม
ป้าบุญธรรมฉัน
ดีใจมากที่ได้เจอคุณ
เช่นกันครับผมตั้งแต่วัยเด็กก็เฝ้าอยู่หน้าจอในทุกวี่ทุกวัน
<laughs> ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะลูก
อันนี้เลย
นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ
ได้เลยใช่ไหม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะกล้องนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่ครับ
ตรงนี้เลยค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะวันนี้มาพร้อมกับสิ่งที่เป็นหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะดวงดาวจุนดาในวัย 74 ดูแลตัวเองยังไงวันนี้มาพร้อมกับ
74
74 ค่ะลูก
ใช่ อายุเท่าคุณยายฉัน
74 ย่าง 75 แล้ว
ก็คือ
74 เต็มแล
เรื่องราวคืออย่างนี้ฉันอะเสียคุณยายตอนนี้ฉันเล่นละครกับป้าดาว
้ว
แล้วเหมือนป้าดาวเป็นแบบตัวแทนเอ้ยไม่ได้พูดเดี๋ยวร้องไห้
พูดแล้วร้องไห้อย่าพูดไม่เอาไม่เอาไม่เอาขายของขายของวันนี้เราเป็นวันดีๆของเราแล้วก็รักเขาเอ็นดูเขาเพราะว่า
ไม่ได้ไม่ได้ขายของเราจะขายของ
ครับ
เด็กดี รักเลยน้อง กตัญญู
ครับ
เป็นเด็กดีอยากให้หนูเจริญเจริญแล้วก็มีแต่คนรักทั่วประเทศเลยนะลูก
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราอวยพรกันทีหลังเรามา
โอเคเรามาขายของกันก่อน
เราจะไม่ซึ้งเดี๋ยวหนูซึ้ง
วันนี้เรามีอะไรบ้างครับ
วันนี้
ตะกร้า
วันนี้มี
มา
พร้อม
อะไรครับ
2อย่างนะคะเคล็ดลับความงามของดวงดาวจปินดาในวัย
เพื่อกด
74 ปีจริงๆอ่ะกินมาโดยตลอดนะคะเริ่มต้นด้วยอันนี้ก่อนละกันขอกลูต้าก่อน
ครับ
อ่
เดี๋ยวชง
นะคะ
ามา
เลย
กลูต้าช่วยอะไร
ครับ
กลูต้าช่วยผิวขอสละอายสว่างไสวสดใสออร่า
ช่วยอะไรคะ ช่วยผิวกระจ่างใส
นะคะดูแลเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำนะดูแลเรื่องผิวหนัง
อันนี้ ใช่ปะ
คืออันไหนคะป้าดาว
อักเสบ ตัวนี้นั่นแหละค่ะลูกอันเม็ดนี่แหละค่ะอันนี้คือกลูต้าท่านผู้ชมคะ
ตัวนี้เนาะ อันนี้คอลลาเจน
นี่
เป็นเม็ด
เอากูต้าก่อน
เป็นเม็ดค่ะลูกนั่นน่ะเป็นเม็ดเป็นเม็ดแล้วเม็ดเนี่ยนะคะท่านผู้ชมปกติอันนี้เราเป็นโปรเขาเรียก
อ๋อกินง่ายมากเป็นเม็ด
ลด โลกร้อนเป็นเม็ดโปรลดโลกปกติเราจะขายเป็น3กระปุกกระปุกละ
อ่า
ครับ
20 แคปซูล
ครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เราลดโลกร้อนเพราะนั้นเรารวมเม็ดเข้าไปอยู่ในกระปุกเดียวเลย
ครับ
แล้วก็บรรจุ 60 เม็ดไป
ครับผม
60 เม็ดกระปุกนี้ได้60 เม็ด
ใช่แล้วเม็ดของเราแคปซูลของเรานะท่านผู้ชมขาเป็นเจลาตินที่สกัดมาจากพืชตัวนี้
เยอะนะ
อืม
จริงๆแล้วกินได้เลยกินได้เลยคือ13ขวบขึ้นไปคือกินได้เลย
กินง่ายมาก
ครับ
นะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์กินไม่ได้นะคุณแม่ให้นมบุตร3 เดือนไปแล้วกินได้นอกนั้นกินได้หมดตัวนี้บอกเลยเจมังอิสลามกินได้เพราะอะไรเพราะตัวนี้สกัดมาจากพืชแล้วสกัด
อ่า อืม
อืม
เย็นไม่ใช่ความร้อนไม่ใช่สารเคมีไม่มีสารตกค้างกินได้ทุกวันยาวๆเหมือนกินพืชผักผลไม้ทั่วไปตัวนี้ดวงดาวจริยกินมา1 ปีกับ2
เอากล้องมาหน่อยได้ไหม เสียงเบา
เดือนแล้วคือความจริงคือ
พอ
อ๋อ
กลูต้าตัวนี้นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะและมา
มากไป พอดี
ทำไมนะ
วันนี้โปรพิเศษ
โปรเท่าไหร่คะ
ยังไงครับคุณแม่
ถ้าแต่ได้เยอะเลยจะเปลี่ยน
269
จากราคาปกติเท่าไหร่ครับ
299
ปกติ299วัน
99
วันนี้มา
นี้เอาไปที่ 269
269นะคะวันนี้ราคาพิเศษคือลดไปกว่านี้
กินยังคุณบิ๊ก
กินแล้วครับ
ย่าก็คงแบบว่า ไม่เหลืออะไร
เอาละครับตอนนี้ทุกคนกดได้เลยจ้
<laughs>
กดเลยค่ะฝากด้วยค่ะเคล็ดลับของดวงดาวจุนดาใครอยากผิวขอสระอา
า
วีวีโซกูต้าแม็ก
วอนะคะ ใช่อันนี้เป็นสินค้าเป็นกลูต้านำเข้าจากญี่ปุ่น
นี่นะคะ ทุกคนมันกินง่ายมาก
แล้วก็สกัดเย็นไม่ใช่ความร้อนไม่ใช่สารเคมีไม่มีสารตกค้างกินได้ทุกวันยาวๆเหมือนกินพืชผักผลไม้ทั่วไปเลย
คือมันเป็นเม็ดเป็นแคปซูลแบบนี้ สำหรับคนที่อยากได้ความรวดเร็วเนาะวันละ 1 เม็ดเท่านั้น
ชูตัวนี้เลยค่ะท่านผู้ชมขา
กูต้าบูสผิว
2 เดือน 2 เดือนนะขอให้กินขั้นต่ำ2แคปซูล
ครับ
สูตรเร่งคือ3แคปซูล
ครับ
แล้วขอเลยว่าขอให้กินต่อเนื่อง2 เดือนตอนนี้สั่งไปวันนี้ท่านผู้ชมขาสวยรับปีใหม่
จะเห็นเลย
อ่า
ถ่ายรูปออกมาโอ้โห่
ใช
โอ้โห
ที่ยิ่งอยู่ท่ามกลางแดดหรืออะไรนะ
ครับ
มันจะออร่าจับได้เลยจริงๆค่ะยิ่งมีแสงส่องเนี่ย
บอกเลยว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันขาวเนาะป้าดาวก็คือพอเรากินแล้วผิวเราจะลื่นก่อน
พูด ขอต้องขอสระอาวอ
อ๋อขอสลับนี่ TikToker
จะบอกว่าชอบป้าดาวมากดูกด
ของจริง
TikToker ตัว
คนนี่คือ
นะ
จริง
TikToker
ขอสระอาวอลูก
เขาไลฟ์ทุกวัน
ใช
ขาต้อง
่
นะสว่างสวัยสดใสออร่า
ผิวเราจะลื่นขึ้นก่อนผิวเราลื่น
ถูกขั้นต่ำ 2แคปซูล
ครับ
ครับผม
สูตรเร่งคือ 3 แคปซูลคือถ้า
แล้วมันก็จะค่อยบูด
อ่า
เป็นย่านะ
ค่ะ
กระปุกแรกเนี่ยย่า3เลย
อ่า
โดบเขาเรียกไปโดบเขาเรียกไป
อ่า
อ๋อกระตุ้น
boost ก่อน
บูท
boost boost boost
ไป boost แล้วหลังจากนั้นกระปุกที่2ค่อยลดลงเหลือ2 แคปซูล
อืม
อืม
2 เดือนโอ้โหปีใหม่
เฮ้ย
สวยรับปีใหม่แล้วที่สำคัญเวลาเราถ่ายรูปอะลูก
ซึ่ง
ยังไงครับ
มันจะดูดีขึ้นหรือบางคนกลับไปเจอเพื่อนฝูงเจอญาติพี่น้องเจออะไร
เพื่อนรุ่นเดียวกัน
ทุกคนว่าโอ๊ยไปทำอะไรมาไปทำอะไรมาทำไมมัน
ทำไมดูออร่าสว่างไสว
สว่างสวยสดใสมีออร่าแบบนี้
ก็ดูผิวป้าดาวนี่เป็นไงออร่าป้าดู
นี่
จริง
ผิวป้าดาว
74
โอ้
อ่ะทุกคนดูในกล้อง
แล้วดูเรา 25 และ 74
ดูป้าดาวในกล้องออร่าสว่างสว่างมาก
ใช่ ดูผิวป้าดาวดิ บอส
อันนี้คือย่าไม่ได้รองพื้นนะ
พี่น้อง 70
ครับ
อันนี้คือผิวสดแล้วย่าใช้แป้
ใช่
งนะจ๊ะท่านผู้ชมคะคือเคยไลฟ์อยู่ที่บ้านนะคะข้าวปั้นดาวนะไลฟ์อยู่ที่บ้านแล้วไม่แต่งหน้าเลยคืออาบน้ำลงมา
แล้วบอก
เทน้ำมาให้หน่อย
แล้วมาให้ท่านผู้ชมเห็นผิวจริงๆมาแล้ว
แมงลง
คุณผู้ชมครับคือป้าดาวเนี่ยไม่มีรองพื้นไม่ได้พอกบีบีนี่คือผิว
นะคะ
ใช่
ของคุณดวงดาวจริงๆ
แล้วบอกเลยเวลาเล่นละครป้าดาวก็คือผิวนี้เลยนะไม่แต่งไม่ได้แต่งนะเวลาในละคร
ใช่ใช่ อันนี้ต่อด้วยมันเรามีคอลลาเจนมาด้วยเดี๋ยวคอลลาเจนเราต้องใช้
ไม่ได้โบกเลยนะ
แต่หมดแล้วนะ
น้ำ 150 ml นะคะลูกเด็กๆขาเดี๋ยวจะใช้
ไม่เขียนทิ้งเอาใหม่
มาเด็ก
น้ำ150 ml
มา
อ่ะคอลลาเจน
ชงเลย
เทนี่เลยครับเทนี่เลยครับ
อ่ะกูต้าถ้าใครสนใจกูต้ากดกูต้า
กูต้านะใครสนใจกดเลย269
269เป็นแคปซูลกินง่ายมาก
269นะคะฝากด้วยฝากด้วยท่านผู้ชมขา
60แคปซูลเลยนะ
60แคปซูลนะโปรโลกร้อนปกติเราจะขายเป็น3กระปุกแต่วันนี้เรามาแล้ว
กินได้จุก
ไม่เอาค่ะ ตอนนี้เราทุกคนต้องช่วยกันลดโลกร้อน เพราะฉะนั้นบรรจุอยู่ในนี้เลย 60 แคปซูล และเป็นแคปซูลที่เป็นเจลาตินที่สกัดมาจากพืช เน้นย้ำ
ใส่เลย
ครับ
สกัดมาจากพืชสกัดเย็น
กี่ช้อนครับ คุณป้า
อย่าเพิ่งจะ
นี่มานี่มานี่
มานะ
เดี๋ยวให้
มาคอลลาเจนคอลลา
ย่าเองย่าเองท่านผู้ชม
มาของจริงอ่ะ
เจน
ค่ะ
ป้าดวงดาวทำ
คอลลาเจนตัวนี้นะท่านผู้ชม
ครับผม
อุ้ย
จัดปุ๊บนี่เปิดมาปุ๊บมันจะมีฝา
อ่า
นี่ เห็นไหมคะ ช้อนอยู่ฝากระปุกผู้ชมดึงฝาดึงนี่ดึงช้อนนี่ออกมา
โอ้ ครับ
นี่เอาออกมานี่เลย
อ๋อนางมีฝานางมีช้อนอยู่ในฝาเลย
ถูกอยู่ในนี้เลย แล้วนี่มันเป็นอย่างนี้
น่ารักจังเหมือนไอศครีมเลยอ่ะ
ปุ๊บอย่างนี้เลยเนี่ยแล้วก็ตักเวลาตักนะคะท่านผู้ชมจะบอกให้ว่าเป็น
อ่า
pure คอลลาเจน
ครับผม
อันนี้สกัดเย็นเหมือนกันนะคะ
เขียว
pure คอลลาเจนนี่วิธีการนี่ท่านผู้ชมขา1
หนึ่ง
2
สอง
และ 3 ทิ้งไว้อย่างนี้ไม่ต้องชง
สาม อ๋อเหรอฮะ
เดี๋ยวจะใส่
เฮ้ย
อ้าวไม่ต้อง
นี่คือสรรพคุณไม่ต้อง
กำลังจะเอามาคน
เดี๋ยว
no not ไม่ต้องแล้วท่านผู้ชมก็พับเก็บได้
อ่า
นี่เห็นไหมคะสำคัญก็คือดูแลมือของเราให้สะอาดให้แห้ง
อื
ทิ้งเอาไว้เลยเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะนี่ย่าโชว์
ม
เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวเขาจะใส แหมเป็นแก้วเนี่ยนะ
เราก็ทานได้เลย
กินได้เลย
ไม่ผมเคยกินหลายแบบคือมันต้องคนต้องเขย่าอะไรอย่างเงี้ย
no
ใช่ใช่
not ไม่ต้องนี่อันนี้ไม่ต้องเลยลูก
เฮ้ย
แสดงว่าแบรนด์ของป้าดาวก็คืออันนี้ก็คือสะดวกมากอันนี้ก็สะดวกอันนี้ก็สะดวก
จริงๆคือมัน pure คอลลาเจนแล้ว 60,000 มิลลิกรัมจริงๆ 60,000 มิลลิกรัมแล้ว
อืม ครับ
ไม่ต้องกลัวเรื่องสารตกค้างอันนี้คือให้คนเข้าใจเลยไงว่าเอ้ยมันคือ pure คอลลาเจน
ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยมันจะเป็นสารตกค้างกินเข้าไปแล้วมันจะไปอยู่ตรงนิ่วตรงไม่มีเพราะอันนี้คือใสแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นไหมมันค่อยๆละลาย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 ไปเนี่ยตั้งทิ้งเอาไว้แล้วเราก็ดูไปเรื่อยเห็นไหมดูการของเขาดูการทำงานของเขาท่านผู้ชม
ครับ อืม จริง
โปรยังไงคะคอลลาเจนโปรยังไงคะ
แล้วนางลอยขึ้นนางลอยข้างบนอ่ะ
เหมือนกันคอลลาเจนโปรเหมือน เท่าไหร่ละลูก
ต
ตอนนี้เท่าไหร่คะ
อนนี้ขอพิเศษคุณแม่ จากราคา
เฮ้ย
299
ปกติ299
ปกติ
299จาก
359ปกติไม่ใช่ราคานี้เพราะว่ากระปุกหนึ่งเนี่ยคือ229
ครับ
บาท
ครับ
2กระปุกคือเท่าไหร่400เท่าไหร่หาร ถ้า229 2กระปุกมันจะเป็น400กว่าบาทถูกไหมลูก
ถูกต้องครับ 400กว่าบาทกับ 500
แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มาเป็นเท่าไหร่นะ 3อะไรนะ
ที่ขอพ่อแบ่งเลยบอ
สองกระปุกเหรอคะ
ใช่ลูก
เลยราคา
2กระปุก
เร็วๆครับคือต้องพูดอย่างนี้
คนขาย คนขาย
คุณดวงดาวเราทำราคาพิเศษจริงๆเป็นราคาที่ไม่เหมือนที่อื่นขออนุญาตเป็นพิเศษจริงๆสุดๆได้ราคาเท่าไหร่ครับทีมงาน
ราคานี้ฮะ เป็นสองกระปุกใช่ค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ
งั้นเดี๋ยวปรับราคาแป๊บนึงค่ะ
เดี๋ยวปรับราคาเดี๋ยวหยุดเวลาก่อนนะงั้นเดี๋ยวหยุดเวลา
ขอปรับราคานะ หยุดเวลา
โอ้
หยุดเวลาให้หน่อย
ยตายแล้ว
ตื่นเต้นนะ
ครับ
ขออภัยนะคะสวสูงวัยเป็นคนมาขายแล้วมาคนเดียวด้วยค่ะวันนี้
ครับ
วิจริงดิ
แล้วป้าดาวขับรถมาเองคน
ขออภัยก่อน ขับรถมาเองคน
ฮะ
เดียวขับรถมาเองคน
เดียว ขับรถเองขับรถ
อุ้ยน่ารักมากแข็งแรง
เดียว
แม่น่ารัก
มาก
เหลือเท่าไหร่ลูก
มาก
บูสช่วยป้าดาวเลยบิ๊กป้า
เดี๋ยวขออนุญาตเชื่อนะครับนะครับ
สองกระปุกนะ
ถ้ากดสองกระปุก
พี่นัตตี้ค่ะพี่นัตตี้
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมถ้ากดสองกระปุกเหลือ
254 บาท
254 บาท นี่
252กระปุก
100 กว่าบาทเองนะ
จะบอกให้ว่าย่าเนี่ยกินคอลลาเจนมายาวนานเป็นคนที่กินคอลลาเจนคอลลาเจนจะช่วยผิวอิ่มน้ำอิ่มฟูดูแลผิวดูแลผมดูแลเล็บคือจริงๆแล้วพอคนเราเนี่ยพออายุมากขึ้นวัยหนึ่ง
ครับ
ผิวมันจะขาดความชุ่มชื้นแล้วย่าก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบนั้น ผู้ใหญ่อะบางคนหันไปดูคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพอผิวแห้งคัน
ค่ะ
ครับ
แล้วผิวคนอายุเยอะท่านผู้ชมขามันจะบอบบางและแพ้ง่าย
เฮ้ยมันใส่แบบ
อะไรนิดอะไรหน่อย
ดูทุกคนดู
มันจะคันท่านผู้ชมกินตัวนี้ไปแล้วตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบ
ไม่อยากกิน
อดนอน
ฉันขอ
กินได้เลย
คนละครึ่งได้ไหมคนละครึ่งได้ไหม
กินได้เลยกินได้เลยลูก
เอาคนละครึ่งคนละครึ่งก็ได้
โครงการคนละครึ่ง
อันนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมดูก่อนเห็นไหมคะ
นี่กินได้ละใส่ละ
ใส
ใส่มากในกล้องคือใส่มากเลยครับคุณป้า
ใสอันนี้มันมีเส้นใยอยู่หน่อยๆเห็นไหมลูกมันมีเส้นใยนั่นคือเส้นใยคอลลาเจน
อ่า
แล้วไม่ต้องกลัวสารตกค้างไม่มีท่านผู้ชมค่ะทุกอย่างสกัดเย็นไม่ใช่ความร้อนไม่ใช่สารเคมีแล้วตัวเนี้ยคอลลาเจนนี่เป็นตัวที่ดวงดาวจริดากินมาอย่างตลอดยาวนานท่านผู้ชม
เฮ้ยรสชาติกินง่ายมาก
เห็นไหมเห็นไหมโอเคไหมลูกไม่ได้อวยย่านะไม่ต้องอวยนะเรื่องความจริงความจริง
ไม่อวยรสชาติกินง่ายค่ะ
เห็นไหมคะไม่มีกลิ่นบางคนกลัวว่าจะขาวไม่มีคาวท่านผู้ชมขาไม่มีคาววันนี้มาแล้ว
แบ่งก็ได้จ้ะ กินง่ายปะ
ฝากด้วยฝาก
กินง่ายเลยเหมือน
ไม่มีกลิ่นอะไร
วีวีไว้ใน
น้ำเหมือนกิน
เลยอ่ะไม่ขาวเนี่ย
อ้อมใจด้วยนะคะ
น้ำ เท่าไหร่นะคะสองกระปุกเหลือเท่าไหร่นะ
โอเค
ขอย้ำอีกทีนึงครับ
สองกระปุก 250
200
ถ้ากดสองกระปุกมันจะสองกระปุกมันจะตกถูก254 บาทต่อกระปุกค่ะแม่
โอ้โห
เฮ้ย
ลดลงไปเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือขึ้นตะกร้าขึ้นตะกร้าตามตะกร้าเลยทุกคน
อ่ะทุกคนตามตะกร้าได้เลยนะทุก
ดูตามตะกร้าเลย
มีทั้ง
คน
กดได้
กูต้า
ท่านผู้
เลยนะครับ
และคอลลา
ชมค่ะ
กดได้
เจน
ตามตะกร้าได้เลยเพราะว่าอันนี้ให้อภัยสวนิดนะส
เลยครับ
อ่า
วเนี่ยจะจำอะไรแม่นรู้ไหมจำบทแม่นแต่อย่า
สองกระปุก508 บาทแม่กดไปเลย
อ๋อสองกระปุก508 บาท
อ๋อสองกระปุก
ตกละกระปุกละ
ถ้ากดสองกระปุกใช่ไหม
254 บาท
ไม่ปกติมันจะ220กระปุกหนึ่ง229 บาทนะ เอาหยิบอันนั้นมันคือกลูต้าแล้วกลูต้าแล้วถ้ากด2กระปุกอ่ะ
อ่ะรอเวลารอทำราคาแป๊บนึงนะคะ
อันนี้คอลลาเจน
รอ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 เบรกใช่ไหมเบรกยัง
กลูต้า2 กระปุกอาจจะได้ราคานั้น
เบรกยัง
ใช่ค่ะ
เบรก
เบรกไว้อยู่
ก่อนอ่ะเบรกโชว์เบรกโชว์เบรกก่อน
ถ้ากด2 กระปุกอ่ะกลูต้า
คุณ
คุณสมรักจะมาช่วยดวงดาวไหม
พ่อมาดู
คุณสมรัก
พ่อ
พ่อมาช่วย
ป้าบุญธรรม
ลูกลองดูสิ
ป้าบุญธรรมหนูมา
พ่อเข้ามาหน่อย
ลองดูสิลองดูสิ
คุณแม่ดวงดาว มาคุณพ่อมา
และประเด็นคือจะบอกว่าคือเมื่อวานนะเบสถ่ายละครกับป้าดาวใช่ไหมเบสก็เลยแบบว่าเอ้ยชวนป้าดาวมาแล้วคอลลาเจนป้าดาว
ครับ
คุณพ่อตรงนี้คุณพ่อตรงนี้
เหลือน้อยมากอยากให้ทุกคนรีบกดใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเมื่อวานนี้
ใช่ไม่
คอลลาเจนเหลือน้อย
ชวนกันแบบ
เยอะไม่เยอะคอลลาเจนไม่เยอะไม่เยอะค่ะ
มาก
กดเลยนะครับผม
ป้าดาวเดี๋ยวป้าดาวจะปวดเข่าไม่เอา
ไม่เป็นไรไม่ปวดปวดได้ยังไงไม่ปวด
70 อัพก็คือแบบขับรถมาเองคือ
เฮ้ยแล้วการกินคอลลาเจนมันช่วยด้วยใช่
ปะโท
ระวังพ่อ
ไหมครับ
ถูก
ระวังโดน
เกี่ยว
ต้อง
ขาป้าดาว
กับเส้นเอ็นข้อต่อต่างๆใช่ไหมครับป้าดาวครับ
ใช่ ดูแลผิวผมเล็บข้อต่อดูแลลูกดูแลใช้คำว่า
โอ้ป้าดาว คุกเข่าเลยอะ
ดูแลนะดูแลนะ
ดูแล ดูแลผิวผมเล็บและข้อต่อท่านผู้ชม
โอ
ไป
ที่
้
เข้าไปหน่อย
สำคัญคือผิวเราจะชุ่มชื้นขึ้นอันนี้เรื่องจริง
ครับ
เพราะดวงดาวเป็นคนกินคอลลาเจนมาอย่างยาวนานปกติคอลลาเจนกระปุกหนึ่ง
อ่า
229 บาทมาวันนี้เราจัดเป็น2กระปุกเลยใช่ไหมคะลูกในตะกร้า2กระปุก
กับ สองกระปุก สองกระปุก
2 กระปุกคอลลาเจน
สองกระปุกคอลลาเจน350
359
350
359
อ๋อ
สองกระปุก
อ๋อ2 กระปุก
สองกระปุก359 บาท
ใช่จัดไปเลยท่านผู้ชม
359 ให้ทุกคนกด
ถูกไหมถูกไหม
อ๋อราคา
ตามในตะกร้าเลยท่านผู้ชมค่ะ
บางคนอุ้ยเขาบอกเขาได้3 329เขาบอก
วิแต่บางคนได้ 329 นะ
บางคนอาจจะได้บางคนอาจจะได้ดีกว่านั้นนะแล้วแต่คนเลยเพราะว่าคุณในคุณ
329
TikTok อ่ะเขาจะมีแบบ
ก็คือเคล็ดลับของคุณป้าคือแบบนี้คือทานทุกวันเลยใช่ไหมฮะ
แม่ตอนนี้มันลดเหลือ 329
กิน
เฮ้ย
อันนี้คือตัวอันนี้นะท่านผู้ชมใครที่กินเจมังกินไม่ได้วันนี้ย่าไม่กินเนื้อสัตว์ย่าจะไม่กิน
เรา
อื
พุธพฤหัสไม่กินเนื้อสัตว์เพราะอันนี้
ม
ครับ
มันคือสารสกัดจากปลาทะเลน้ำลึกเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวของเราคืออาหารหมดอันนี้อาหารเพราะว่าเป็นปลาทะเลน้ำลึก
อ่า
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นใครที่กินเจกินมังกินไม่ได้นะลูกแต่ว่าอิสลามกินได้เลยแล้วก็ตัวนี้เป็นสารสกัดจากพืชผักผลไม้
อ๋อ ครับ
ไม่มีเนื้อสัตว์อันนั้นเจมังอิสลามกินได้
อืม
สองตัวนี้สกัดเย็นนะคะแล้วก็นำเข้าจากญี่ปุ่นเป็นสารสกัดนำเข้าจากญี่ปุ่น
นี่ครับ
ไม่ใช่ความร้อนไม่ใช่สารเคมีไม่มีสารตกค้างกินได้ทุกวันยาวๆเหมือนกินพืชผักผลไม้ทั่วไปนะคะ
ทานตอนไหนคะ
ทานกินตอนท้องว่างก่อนอาหาร15นาที
ครับ
กินตอนท้องว่างก่อนอาหาร15นาที
นี่
ตัวนี้สารสกัดจากญี่ปุ่นตัวนี้สารสกัดจากเกาหลี
อ่า
โอ้โห
อ๋อกูต้าจากญี่ปุ่น
แต่ว่ามีกันนะ
โอ้โห
คอลลาเจนจากเกาหลี
แม่ เออ
คือเกาหลีกับญี่ปุ่น
เกาหลีกับญี่ปุ่นตัวนี้ญี่ปุ่
เออ
อ๋อตัวนี้ญี่ปุ่น
น ตัวนี้เกาหลี
ตัวนี้เกาหล
เกาหลี
ี เกาหลีและญี่ปุ่นนะครับ
ทุกคนขอ4.6 ล้านให้ป้าดาว
อ่าได้ไหม
ขอ4.6 ล้านขอ4.6 ล้าน
ขอ4.6 ล้าน
ขอ4.6 ล้านให้ป้าดาวพี่นัตตี้ถ่ายคลิปให้หนูหน่อยค่ะ
ช่วยหน่อยเย่เย่เย่ เย่เย่เย่
ขอตอนแบบ4.6 ล้าน
ขอหน่อยขอหน่อย
โอเค
หกอะไร 60,000
ขอ999เลยนะ
ขอเลย
ตอนนี้
มันมี 56กับ
ขอเลย
72มา
มีคนซื้อไหมคะมีคนซื้อไหมลูก
อ่ะทุกคนบางคนกดได้ในราคา
โอ้เยอะเลยครับ
โน4.6 ล้านเลย
329ครับป้าดาวจาก
ได้แน่
จ๋า
นิดเดียวเอง
359มีคนกดได้ 329
โอ้โห
แล้วฝากดู
เยี่ยมยอดเลย
ตอนนี้ฮอตไป800แล้วจ้า
โอ
ฮอตไป
ขอ
้
ขอฮอต9 ขอฮอต
999 อ่ะขอฮอต
เอางี้นะ
999 อ่ะอันนี้คืออะไรบิ๊
999
ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมถึง70กว่าแล้วยังขับรถเองมาเองได้
กสรุปสิบิ๊ก
อืม
แล้วดูผิวพรรณก็คือไม่อายเด็กสมัยนี้เลยใช่ครับว่าไม่อายและเราเองที่ต้องอายมากกว่า
ใช่
<laughs> แล้วอยู่ข้างกันเนาะเราคือบอกตรงว่า
ใช่
บอกไออีสานเด้อ
แล้วป้าดาวไม่แต่งหน้าด้วยนะเวลาเล่น
ฟังเพิ่นกินฟังเพิ่นบ่ได้เขาอยากกินซุมือ
ละครก็ไม่แต่งหน้า
ก็คือเป็นหน้าอย่างนี้เลย
ใช่เล่นละครก็อย่างนี้เลยไปอย่างนี้
ก็คือยอมก็คือ
นี่ทาแป้งนะทาแป้งเฉยๆ
กราบแบบ
แต่อันเนี้ยกินง่ายจริงเป็นแคปซูล
อันนี้
ใช
แคปซูลกิน
ได้
่
ง่ายครับ
60แคปซูลเลยนะคะกระปุกหนึ่ง
ใช่อันนี้ช่วยให้ผิวขอสละอาวรสว่างสวยสดใสออร่าเพราะฉะนั้น
กูต้า
เป็นกูต้า
ใครก็ตาม
กูต้าครับ
สำหรับใครที่แบบ
อยากผิวสว่างสวยดูแลผิวตัวเองใครดำคล้ำดำ
ขี้เกียจชงหรืออะไรใด
เวดิโซ
กรรมพันธุ์ดำแดดสูกูต้าเลย
ๆอุ้ยแม่ อันนี้ตอนนี้
วีวิโซ
ขั้นต่ำ2แคปซูล
ครับ
สูตรเร่ง3แคปซูลนะคะกินต่อเนื่อง2เดือนท่านผู้ชมขา2 เดือน2เดือน2เดือนดวงดาวกินจริงใช้จริงทุกตัวที่เอามาทั้งกลูต้าทั้งคอล
ครับ
คือทานตอนท้องว่าง
ลาเจน นะใช่กินตอนท้องว่างก่อนอาหาร15นาทีทั้งตัว
ครับ
คอลลาเจนแล้วก็ทั้งตัวกลูต้าเลยกลูต้าเป็นสารสกัดนำเข้าจากญี่ปุ่น
ครับ
ป้าดาวตอนนี้คอลลาเจนเขาบอกหมด
คอลลาเจนสารสกัดนำเข้าจากเกาหลี อ๋อคอลลาเจน
คอลลาเจนหมดแล้ว
อ้าว
หมดเย้
คอลลาเจนหมดแล้วป้า
เหรอคะ เย้
คอลลาเจนหมดตอนนี้เหลือกลูต้า
กูต้ากูต้า
หมดจริง
หมดจริงหมดจริง
ช่วยหน่อยท่านผู้ชม
ตะกร้าหมด
ป้า
ค่ะ
เลยอ่ะ
เหลือกูต้าแล้ว
ขอกูต้าขอกู
ตอนนี้เหลือกลู
ขอกูต้าให้
ต้าขอกูต้า
ต้า
ป้าดาวหน่อยค่ะ
กูต้าหน่อยขอกูต้าให้ย่า
มีคนบอกว่า
ป้าดาวทำ
ไม่ถ้าเกิดของหมด
หน่อย
อยู่
ทดเวลาบาดเจ็บ
ก่อน 600,000อ่ะ
นี่
ให้ป้าดาวหน่อย
ทดเวลาบาดเจ็บให้
ถ้า
นี่คุณพ่อมา
ป้าหน่อย
ถ้า
คุณ
ไม่
ของหมดก่อน600,000ทำไง
พ่อ
เพราะอะไรรู้ไหม
บอกบิ๊กหน่อยคุณพ่อ
เพราะว่าตอนนั้นแบบ
ไม่หมดไม่หมด
ช่วยบอกบิ๊กหน่อยว่าทดเวลาบาดเจ็บ
ว่า ทดเวลาบาดเจ็บให้ป้าหน่อยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตอนนั้นป้าแบบว่าราคาเท่าไหร่แล้วหันไปถาม
คุณพ่อบอกบิ๊กหน่อยบอกบิ๊กหน่อย2
แอดมินของคุณ
นาที
ทดได้ครับเพราะ
ทนได้
ทดได้
กลับไป ถามแอดมินของน้องว่าลูกมันเท่าไหร่
ทนได้อยู่แล้ว
เหลืออีก20,000 จาก4 ล้าน
เหลือ 20,000 ขอ 4 ล้าน 6ให้ป้าดาว
6 เร็ว
คอลลาเจนหมดเหรอ
หมด
ขอเจนหมดแล้วหมดเกลี้ยงเลยพี่
เช่นหมดแล้วค่ะลูก
งั้นทุกคนค่ะ
เฟิร์น ขอกูต้าเร็วขอกูต้า
ช่วยกันกดกูต้าให้แม่ดาว
อันนี้หมดใช่ปะ
หมดจริงๆอ่ะ
หน่อย
อันนี้หมดเลย
งั้นเอา
อันนี้
นะเนี่ย
ลงก่อนงั้นเอาลงก่อนเดี๋ยวงง
หมด อันนี้ขอไว้ได้ไหมคะ
ได้เลยลูกเอาไว้เลยเอาไว้เลย
เห็นแม่ดาวแบบแข็งแรง
แม่เฟิร์น
จริง
มาก
แข็ง
จริง
เคล็ดลับป้าดาว
แรงมาก
ผิว
เรารู้แล้ว
ลูก
ๆใช่
เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ทานได้
70
อุ้ยพี่น้ำ
เลยนะ
อุ้ย
ก็มาป้าดาว
พี่น้ำก็แบบพี่น้ำช่วยกันกดหน่อยนะครับ
เออ ไม่ ลูกจะช่วยให้แต่คุณพ่อคุณแม่
ป้าดาวป้าดาวลูกชาย
ลูกชาย โอ้ย
เลิศ
ทุกคนช่
ช่วยหน่อย
วยหน่อยนะคะช่วยกันกดหน่อย
อ่ะเหลือกูต้าเหลือกูต้า
อ่ะมา
ครัวเจ็ดสี
นี่เสกคาถาเลย
กูต้า
มา
โอ้มันละกึกกึ๋ย
269 บาท เอ๊ะ หนึ่ง
เหลือเท่าไหร่ 269
แถมสองหรอ
หนึ่งแถมสองเลยเหรอ
หมายความว่าได้สามกระปุกเหรอฮะ
สามกระปุกเนี่ยที่อยู่ในนี้
ฮะ
อ๋อ
อันนี้ อันนี้
อ๋อ
คือเท่ากับ3กระปุกอยู่ในกระปุกเดียวกัน
อ๋อ
อ๋อก็คืออัดมาไว้รวมในกระปุก
อัดมาในไว้ในนี้เลยเพราะว่าอันเนี้
ครับผม
เดียว
ยมันคือจริงๆแล้วเราจะขายแยกกระปุกกระปุก20แคปซูล20แคปซูล20
ค่ะ
ครับ
แคปซูลแล้วถ้าเป็น 3กระปุกจะราคาเต็มคือ299บาท
อันนี้หมด
อ่า
แต่มาวันนี้ลดเหลือ269
อ๋อ
ก็คือได้ 60
หกสิบ
ได้ 60
แคปซูลโดยที่ไม่
60
แคปซูลไป
ใช่
ต้องแยก
แคปซูล
เลย
กระปุก
ก็คือ
โดยไม่ต้องแยกกระปุกอันนี้เราช่วยกัน
ในราคา
อันนี้เขาเรียกโปรลดโลกร้อน
269 บาท
โอ้
โอ้ เอ้ยจะ4
แต่
แล้วคนกดได้
ล้าน 6 แล้วหนูขอคลิปหน่อยหนู
โอ้จริงอ่ะ
239 ครับป้า
ขอคลิปหนูจะไป
มา
ดาว
ลง TikTok กับป้าดาว
เอาล่ะตอนนี้เหลือแค่หลักพันจะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถึง 4,600,000
ทุกคนค่ะจะ
จำเบิด
เร
4.6 ล้านแล้วนะ
จำเบิด
็ว
คะ
ทุกคนช่วยกดเลย
ช่วยกดหน่อยแล้ว
อ่ะไม่ชัดละ
โอมลึกกรีกรี
เอ
เอา
อเอาแล้ว
นะสาวน้อยเกินแก้วป้าดาว
โอมกรีกรี
ย้อนวัยมาก
มา
มา
เลย
มา
ขอ4 ล้าน 6 4 ล้าน 6
4.6 ล้าน อีก 8,000
ตอนนั้นเขามีไล่
เหลือกู
บาท
คาถาใช่ไหมไล่คาถาใช่ไหมมา
ต้ากูต้ากดกูต้าเลยกินง่ายมากๆเป็นแคปซูลนะคะใครอยาก boost กินไปเลยวันละ3แคปซูลช่วงแรก
และ
แล้วหลังจากนั้นค่อยลดเป็น2ค่อยลดเป็น1
แล้วมี ใกล้แล้วก็จะ 6 4 ล้าน 6ครับมา
สองขั้นต่ำสองขั้นต่ำสอง
ตอนนี้เหลืออีกประมาณ 5,000 กว่าบาทจ้
แล้วช่วยหน่อย
นี่
า
ช่วยหน่อยช่วย
นะคะเป็นแบบนี้
เร็ว
หน่อยช่วยหน่อย
เป็นแบบนี้
ขั้นต่ำ2แคปซูลนะผู้ชมค่ะสูตรเร่ง 3แคปซู
ป้าดาวสู้มาก เจ็บเข่าแทน
ล
เจ็บไหมครับเจ็บหัวเข่าไหมฮะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ทุกคนเห็นไหม
เนี่ยพอเห็นป้าดาวเป็นอย่างเงี้ยก็เลยอยากเอาเนี้ยไปกินเลย
จะเจ็บได้ไงเธอก็ดูสิกินทุกวัน
ป้าดาวคุกเข่าอ่ะ
ใช่แข็งแรงมาก
ป้าดาวคุกเข่าเลยนะ
ไม่แล้วกินคอลลาเจนมานานมากแล้ว
ๆโอ
คุกเข่าอยู่ 10
นี่เรื่องจริงนะ
้
นาทีอ่ะ
กินคอลลาเจนมานานมากแล้วจริงๆค่ะ
ครับ
4,000 อีก
อีก 4,000
4,000 อีก 4,000 บาทครับ
อีก 4,000 บาท
4,000 อีก 7,000 บาท
โอ้ ยว้าย
ทุกคนช่วยป้าดาวกดหน่อยนะคะ
ขับรถมาเองแล้วนะครับ
โอ้มาเลยกยกยมาเลยกยกย
แล้วเก่งมากขับรถ
ขับรถมาเองแล้วนะ
ขา
ขับรถมา
มาเองมาคน
ช่วยกดหน่อย
เอง
เดียวไลฟ์คน
มาคนเดียว
อีก 1,000ป้าดาวเร็วๆ
เดียว อีก 1,000 บาท ว้า
เฮ้ยเฮ้ย
ย
เฮ้ยเฮ้ย
และ
เฮ้ย
4,600,000
4 ล้าน 6 4 ล้าน
ล้านหก
6
4,600,000 4 ล้าน 6 4 ล้าน 6 4 ล้าน 6 ไป4 ล้าน 6 อ่ะ4 ล้านและตอนนี้มาเป็น
และ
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 4 ล้าน 6
ดีใจมากเลยขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมาคนเดียวด้วย
ขอบคุณนะคะ
มาคนเดียวถือของมาคนเดียว
มาคนเดียวขับรถมา
ใคร
ยอมแก
คนเดียว แล้วคุกเข่าขายของ 10 นาที
มาคนเดียวอ่ะใช่รถมา
ใช่
อ่ะ
เองเลย
โกโปก็มาคิดหน้า
สุดยอดมาก
สู้มาก
ไลฟ์
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
ทุกคนช่วยกันกดได้ต่อเนื่อง
มาคนเดียวเพื่อ
ใช่กดสามารถ
กดได้นะครับ
จะมาเจอหลาย
กดได้ต่อ
ๆคนไงครับ
อ๋อ
เจอหลายๆคน
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่เปิดัใจให้แบรนด์บีบีได้มีโอกาสดูแลผิวของทุกคนไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนไม่ว่าจะเป็นกลูต้า
ขอบคุณนะคร บ โหคนกดเยอะ
คนกดเยอะนะคอลลาเจนหมดเลย
ฝาก แบรนด์วีวีเอาไว้ใน
กดเร็วกดเร็ว
คอล
อ้อมใจ
กดตลอด
ลาเจนหมด
ด้วยนะคะ
เลย
900 ตอนนี้ 900
ทุกตะกร้าเลย
ดวงดาวจารุจินดากิน
บวกอ่ะ 99999อ่ะ
ใช
จริงแล้วก็ใช้จริงนะคะคุณผู้
่
ครับ
ชมค่ะใครที่กดยืนยันออเดอร์แล้ว
จะ 999 แล้ว
ใช่
ย่ากราบงามๆอย่ายกเลิกออเดอร์นะคะฝากไว้ด้วยในอ้อมใจค่ะ
โอ้ยคุณย่าน่ารักมาก
บอกเลยว่า FC ผู้ใหญ่บ้านไม่มีใครยกเลิกออเดอร์
ใช่
ไม่มีเลยแน่นมากนะคะ
ด้วยความน่ารัก
ขอ
และนี่กดต่อเนื่องมาก
ค่ะขอรักผู้ใหญ่บ้านอีกคนหนึ่งนะคะ
เออ
คือจริงๆอ่ะมันมีข่าวลือค่ะ
ว่ายังไง
ยังไงคะ
มีข่าวลือว่ามีคนมาแอบเลียบๆมองๆหลานบุญธรรมของดิฉัน
ครับป้า เฮ้อ
ดิฉันก็เลยวันนี้ต้องมานิดนึงนะคะ
ต้องมาดูหน่อยว่าเขาเป็นยังไง
ต้องมาดูหน่อยว่าเขาเป็นยังไง
แล้วพอดูแล้วเป็น
เขาน่ารัก
แต่จริงๆแล้วแอบส่องเขามานานแล้ว
ยังไงครับ
โอ้ย
เขาน่ารักไหมคะเขาน่ารักไหมวันนี้เขาช่วยป้าดาวขายสุด
เขาน่ารักมากเขาน่ารักมาก
ขอบคุณครับ
แล้วที่สำคัญคือเขาให้โอกาสไง
ครับผม
นอกจากหลาน
อุ้ยน่ารักจังอะ
อ๋อเดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวเล่น
น่ารักอะ
อย่าร้องไห้
ละครกับ ใช่รักกันมากกับเป็นป้าบุญธรรมเล่นละครด้วยกันอยู่ตอนนี้อย่าลืมฝากละครเลยฝากละคร
วันที่ 11 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อ่ะ 11 เนี่ยฝากเราความไหมนี่
10
ตามหารักที่เธอลืมอันนี้หลานย่านะในเรื่องหลานย่าติดตามด้วย
ใช่
วันที่7เราจะบวงสรวงกันละวันที่
ใช่
อืม
11นะคะ on air ตอนแรกเวลา 1 ทุ่มตรงทางช่องวันฝากไว้ในอ้อมใจด้วยพระเอกคือน้องแจมนะนาง่เอกก็คือน้องเบสแล้วก็มีอีกหลายๆท่านที่สำคัญเรื่องนี้ดวงดาวจารุจินดา
ใช
ยังไงครับ
ปะทะกับทัศวรรณเสนีวงศ์ มาดูกันว่าเราจะเป็นเพื่อนรัก
กับประโยกับประโย
จะเป็นเพื่อนรักในละครหรือว่าจะหักเหลี่ยมโหดกันในละค่
ใช
รฝากติดตามด้วยนะค
รุ่นเดียวกันรุ่น
ป้าดาว
ะรุ่น
เดียวกัน
น่ารักมากป้า
เดียวกัน
ขอบคุณ
สุดยอด
ดาว
ป้าดาวด้วยนะคร
มากครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ับขอบคุณ
ป้าดาวขับรถดีๆนะ
ครับ
โอเคขอบคุณ
ขับเองกลับเองอีก
กลับขับเองอยู่ไปกองถ่ายก็ขับเอง
ไกลไหมฮะ
งามวงวานงามวงวาน
ตลอด
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมขับรถให้เอง
เฮ้ย
เฮ้ย
ตอนนี้ขับได้ใช่ไหมฮะ
ชอบพี่นะ
ตอนนี้
แต่หน้าแดงแล้วนะ
เอาป้าดาวถ่ายรูปถ่ายรูปกับคุณพ่อมาถ่ายรูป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 
อยากถ่ายรูปกันดีกว่าถ่ายรูปพี่น้ำมาค่ะพี่น้ำมาค่ะ
เอาอันนี้ไหม
เอามาถือวางนี่ขอ
ถือ product ถือ product อุ้ยอบอุ่นมาก
โอ้โหน่ารักมากเลย
เห็น ยอดเงินด้วย
โอเค
แล้วส่งให้ป้าด้วยนะ
ได้ค่ะ
มันคือเหลื่อมๆไปเนี่ยแล้ว
ได้ไหมเห็นไหม
แรก
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณค่ะเรียกใช้งานได้ตลอดนะคะ
ขอบคุณพี่น้ำขอบคุณพ่อด้วย
ได้ครับโอ้ยไม่กล้าเรียกนะ
ป้าดาวมาทุกเดือนเลยนะถ้าบิ๊กจัดอีกก็ต้องมาอีก
ขอบคุณนะเอาพี่น้ำจะลาแล้วกลับแล้วนะ
ลา ลาลาแล้วครับเดี๋ยวต้องไปขับรถให้อดาวเดอร์
ขับรถดีๆ พี่น้ำสวัสดี
เอา
ยังไม่ได้
ขับเอง
ค่ะ
ไลฟ์ไลฟ์แล้วเหรอ
เลยเหรอครับ
อะไร
ไล่แล้ว
ไลฟ์
เรียบร้อยแล้ว
ไล่แล้ว
แล้ว
ครับ
จริงเหรอ
เดี๋ยวผมขับรถให้เดี๋ยวผม
เนี่ยทุกคน
อุ้ยนี่มีผู้ชายพยุง
นี่
เอาพ่อไปส่งป้าดาวด้วย
มีผู้ชายพยุง
พ่อมาทีไรทดเวลาบาดเจ็บได้
พี่น้ำสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่นะครับ
ตลอดเลยอะ
อันนี้ต้องคืนไหม
ตอนนี้เจ้าของแบรนด์ไหนอยากให้คุณพ่อ
อันนี้ต้องคืนไหม
คุณป้าอันนี้ต้องคืนไหมฮะเขาบอกต้องคืนไหมฮะ
ครับ
ให้เลย
อุ้ย
อุ้ยป้าดาวน่ารัก
โอ้เลิ ศ
แต่เดี๋ยวมีกระปุกหนึ่ง
อันนี้ใช่ไหมคะ
เบสกับบิ๊กใคร
เมื่อกี้แบบ
พ่อไปส่งป้าดาวด้วยให้ถึงรถ
เมื่อกี้คือแบบว่าแตกแตนมากเธอ
อบอุ่นเนาะ
ดูสั่นเนาะ
บิ๊กเบสอบอุ่นนะเหมือนมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาแล้วมันทำให้บรรยากาศ
ใช่
เนาะ
เป็นป้าบุญธรรมของหนู
ได้เลยค่ะ
มาตั้งแต่เช้าแล้วสตาร์ทตั้งแต่
ป้าดาวอายุเท่ายายหนูเลยแต่ว่า
70 กว่า
ใช่แต่ว่ายายหนูเสียก่อนหนูก็เลยแบบเฮ้ยขอนับถือป้าดาวเป็นยายอีกคนนึงพูดเราจะร้องไห้เมื่อคืนเมื่อวานก็เล่นละครกับป้าดาวทั้งวัน
สว่าง กระปุกแรก
เป็นซีนแบบดราม่ากันฉ่ำ
ระหว่างนี้บอก
ไม่งั้นเราเอามาให้หลายๆกระปุก
ร้องไห้กัน
อุ้ยไม่เป็นไรค่ะคุณแม่เดี๋ยวหนูไปหากดซื้อเอา
เอาขั้นก่อน ขออนุญาตขั้นเบรกนะครับผมดมยาดมก่อนสักครู่เปลี่ยนชุดไหม
เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุด
ใครจะเปลี่ยนก่อน
หนูเปลี่ยนทีหลังให้คนตื่นเต้น
อ่ะมีอ่ะไปหนูเปลี่ยนก่อน
ขอบคุณมากๆ
ว้าย
งั้นผมขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อนนะครับผม
พ่อบาสมานั่งแทนหน่อย
เออ พ่อบาสพ่อ
เอาคุณ
อุ้ย
มาพ่อมา
ป้ามาเลยครับ
พ่อต้องไปส่งป้าดาว
พ่อลูกพ่อลูก
ไม่
พ่อได้
เบส
มาพอ
เบสมาถือกล้องไลเล่นเดี๋ยวพี่จะขยับฉาก
อ่ะ
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาจะมาเปลี่ยนทุกอย่าง
ได้กับ
ได้กับพ่อได้กับพ่อเลย
แต่ว่าแบต
อ่ะพูดคุยเล่นกับพ่อ
ได้ปะมันต้องใช้ power bank ปะ
ไม่อยู่มุมเนี้ยแหละอย่าไปไกลอยู่มุมเนี้ยแหละ
งั้นหนูเอาของวางไว้ที่โต๊ะได้ปะ
ได้ได้เดี๋ยวขยับฉากก่อน
ได้ หนูอยู่มุมนี้แหละ
ทุกคนมันจะมีการเปลี่ยนฉากแล้วตื่นเต้นแล้วอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ขอให้น้องเบส
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนฉาก พี่นัตตี้ถือให้หนูได้ไหม
พูดคุย
โอเคครับ
คะ
นัตตี้เขายังไม่ตื่นเต้นกับบีบีเมื่อกี้นี้ <laughs> นัตตี้
หนูถอดอันนี้ได้เลยเนาะถ้าจะ
ได้
ได้ได้ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนชุดแล้ว
เปลี่ยน
หมูกระทะ
ป้าดาวกลับดีๆนะคะ
ย่างเลย ย่างเลยพวกเรา
เป็นห่วงป้าดาวจังเลยป้าดาวขับรถมาเอง
อยู่ละ
ไม่หรือหนูจะเอากล้องไปส่งป้าดาวก็ได้
เออไปส่งป้าดาวดีกว่าป้าดาว
ใช่หนูถือกล้องไปส่งป้าดาวเลย
หนูถือกล้องไปส่งป้าดาวเลย
มี power bank
ไม่เอาตะกร้าออกก่อน
เดี๋ยวไว้ในกระเป๋าแล้วกัน
มีแบตไหม
ไม่มีเลยครับ
อ๋อไม่มีแบตหรอเบสไปไม่ได้
อ้าวเดี๋ยว
เพราะว่าแบงค์หนูอยู่กับบิ๊ก
มีอีกว่ามี
ไม่มีแบตแล้วทำไง ไม่มีแบตเลยเหรออ๋อเราไลฟ์ทั้งวัน
อ๋อนี่
บิ๊กไปเปลี่ยนชุดนะคะ
อ่ะไปอ่ะเบสไปลูก
เอาไป
พี่นาตี้ถือให้
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเขาจะเปลี่ยนฉาก
ไปดู เจ้าของแบรนด์ที่รออยู่หน่อย
ไปดูเจ้าเอาไปทักทายคนนู้นคนนี้
ไปทักทายเจ้าของแบรนด์นะคะ
เราต้องขยับนี้หน่อยไป
สวัสดีค่ะ ทุกคนนั่งรออยู่นะคะขอโทษด้วยนะคะที่ช้า